หลับตา หลับตา ปรับทั้งร่างกายและจิตใจให้ได้สมดุลกัน คือต้องผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย ต้องอย่าลืมนะลูกนะทุกครั้งเลยไม่ว่า เราจะไป นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ตามเนี่ย ตรงนี้อย่ามองข้าม ต้องผ่อนคลาย เพราะว่าการเข้าไปสู่ภายในเนี่ยในตำแหน่งที่ตั้งของใจ ตรงฐานที่7นี้ต้องง่าย ถ้ายากไม่ใช่ ต้องง่ายๆต้องสบายสบาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผ่อนคลาย และอารมณ์ต้องเกลี้ยงจริงๆเลย ใจเนี่ยจะต้องไม่ไป ติดในเรื่องราวอะไรต่างๆในโลกภายนอก หรือชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ต้องทิ้งไปให้หมด เมื่อเราตายแล้วจากสิ่งเหล่านั้น ประดุจเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก ใจต้องเกลี้ยงอย่างนี้เนี่ย ไม่ติดอะไรเลย ไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นด้วย ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งปวง ทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งของเรื่องราวอะไร ที่มันไม่เกิดประโยชน์เราทิ้งไปให้หมด ถ้าจะนึก ต้องนึกถึงบุญนึกถึงความดี ที่ทำให้เรามีความปลื้มปีติสุขหล่อเลี้ยงใจเนี่ย ใจมันจะได้ใสใส ใจจะได้บริสุทธิ์ ต้องนึกถ้าจะนึกให้นึกเรื่องเหล่านี้นะลูกนะ แล้วกว่าจะมีวันนี้ได้สำหรับเรานี่ ในชาตินี้เนี่ย ต้องเนื่องมาจาก ชาติในอดีตที่เรามีบุญเก่าที่สั่งสมมากัน เราจึงได้โอกาสอย่างนี้ ทั้งๆที่มนุษย์ในโลกก็มีมากมาย ผู้ชายแมนๆก็มีเยอะแยะ ชาวพุทธ ก็มีไม่น้อย แต่ผู้ได้โอกาส แต่มาบวชในคราวนี้ ไม่ใช่ง่ายเลย ว่าจะต้องเป็นบุคคลที่สั่งสมบุญบารมีมาในระดับ ที่จะ เป็นเนื้อนาบุญ ระดับที่ จะสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ไม่ใช่ง่าย มันยาก แต่สิ่งที่ยากๆลูกผ่านมาหมดแล้วนะ จนกระทั่งมาอยู่ในเพศภาวะของบรรพชิต นักบวช สายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวชแล้วเนี่ย เราก็ได้ใช้ทุกอนุวินาทีได้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตนักบวชอย่างแท้จริง เราต้องฝืนใจฝืนฝึก ฝึกตน ทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้เนี่ย ซึ่งต้องสวนกับกระแสกิเลส กับความคุ้นเคยแบบโลกโลกของเรา กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย กระทั่งมามีประสบการณ์ภายใน ได้เห็นแสงสว่างเห็นดวงเห็นองค์พระเห็นกายภายใน อย่างน้อยก็เบาสบายเนี่ย มันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะลูกนะ เป็นทางมาแห่งความปลื้มปีติสุขของเรา ถ้าลูกนึกถึงแล้วลูกจะปลื้ม เพราะไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ มันต้องเราเท่านั้น แต่อย่างน้อยก็มีประสบการณ์ภายในแค่เบาสบาย ซึ่งเป็นฐานอย่างสำคัญ ในการ เข้าไปถึงธรรมภายใน ถึงแสงสว่างภายในถึงดวงถึงกาย ถึงองค์พระภายในอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ เบาสบายเนี่ยเป็นพื้นฐานอย่างสำคัญเลย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์กันไปแล้ว ถ้าลูกวางใจเป็นอีกนิดหนึ่ง ค่อยๆประคองใจ ให้มันนิ่งๆนุ่มๆ อีกนิดเดียวลูกก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ในการที่ใจเราตั้งมั่น แล้วก็จะมีประสบการณ์ภายในเหมือนเพื่อนสหธรรมิกของเรา ที่เขาเข้าถึงแสงสว่างถึงดวงใสๆถึงองค์พระภายใน เห็นตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น เบาสบายนี่สำคัญมาก ซึ่งจากเบาสบายไปถึงตรงนั้นมันแวบเดียวเท่านั้นเอง มันไม่กี่วินะลูกนะ ไม่กี่วินาที ถ้าเราค่อยๆประคองใจนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปอยากเห็นเกินไป เพราะจะทำให้เราอดตั้งใจมากไม่ได้ หรืออย่าไปกังวลว่าเหลืออีกไม่กี่วัน ว่าเราจะเข้าถึงธรรมไหมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะถ้าเราไปกังวลอย่างนั้นเดี๋ยวความอยาก ความทะยานอยาก ได้เร็วๆนี่มันก็จะเกิดขึ้น อย่างที่เราไม่รู้ตัว การตั้งใจมากเกินไปจะทำให้เราตึง ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล สมมติว่าวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย เรายังไปไม่ถึงตรงนั้น แต่เราก็จะได้ระหว่างการเดินทาง การเดินทางถ้าเราใช้ วันเวลาทุกวินาทีบำเพ็ญสมณธรรมไปตลอด ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะมี สาธุชนมากมายก็ตาม มีรถลายวดยานพาหนะ เสียงอึกกระทึกคึกโครมภายนอก ตามภาษาโลกโลกก็ตาม มันก็จะไม่เป็นอุปสรรค ที่ ใจจะตั้งมั่นได้ หรือเข้าถึงภายในได้ อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นอุปสรรคทั้งนั้น เพราะนั้นโลกก็ต้องวางใจให้เป็นนะลุงนะ แม้เราออกไปเดินธุดงค์จริง สิ่งแวดล้อมจะแตกต่างจากภายในวัด ก็จะไปกังวลมัน ให้ทำระดุจว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ในทุกสถานที่ มีแค่กาย แค่ใจ ศูนย์กลางกายฐานที่7เท่านั้นแหละ ลูกคิดแค่นี้ มีร่างกายมีจิตใจของเรา มีศูนย์กลางกายฐานที่7ที่เราจะตั้งนำใจไปตั้งมั่นเพื่อสถาปนา เส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้ให้ได้ ให้สมกับที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านไว้วางใจเรา มอบภารกิจนี้มาให้ แม้เราจะไม่ ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ตาม แต่สักวันหนึ่งถ้าลูกได้เข้าถึงพระธรรมกายเนี่ย แล้วมาศึกษาวิชาธรรมกายต่อ เดี๋ยวก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆแจ่มแจ้งไปเรื่อยๆหายสงสัยด้วยตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะจ๊ะเบาสบายต้อง ประคองให้ดี ต้องนิ่งๆนุ่มๆต้องเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆอานิสงส์แห่งบุญบารมีเนี่ยจะไปตัดรอน วิบากกรรมวิบากมารอะไรต่างๆ ที่เราเคยทำผิดทำพลาดมาโดยความไม่รู้ ทั้งในปัจจุบันนี้ก็ตาม หรือในอดีตแต่ชาติก็ตาม หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายก็จะกลายเป็นดี จะมีผังชีวิตใหม่ดี เหมาะสมต่อการสร้างบารมีเหมือนผู้มีบุญในกาลก่อนอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูก ชำระกายวาจาใจของเราให้ใสๆให้ละเอียดให้บริสุทธิ์ จนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ภายใน เป็นแสงสว่างบ้าง เป็นดวงใสๆบ้าง องค์พระใสๆบ้าง นั่นคือภาพแห่งความบริสุทธิ์ ของใจของเรา ถ้าไม่ใสไม่บริสุทธิ์มันก็เข้าถึงไม่ได้ แม้ความบริสุทธิ์นี้จะยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ตาม แต่ก็อยู่ในเส้นทางของพระอริยเจ้า แต่ในการบวชในครั้งนี้ลูกจะมีอานิสงส์มาก จะแตกต่างจาก ก่อนที่เราบวชหรือผู้ที่เคยบวชผ่านมาแล้วก็ตาม ที่มีความรู้สึกว่าบวชแล้วไม่ได้อะไร เพราะไม่ได้ทำอย่างนี้ อย่างน้อยต้องทำอย่างนี้ จึงจะปลื้มปิติกับการบวชและทราบถึงอานิสงส์การบวช เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการบวช ได้เป็นอย่างดี ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้กับ กุลบุตรทั้งหลายเนี่ย ได้เกิดกุศลศรัทธาอยากมาบวชตามบ้าง พระศาสนาก็จะตั้งมั่น เราก็จะได้อานิสงส์ตรงเนี้ย ในการ เป็นผู้นำชวนคนทำความดีทั้งแนะและนำ แนะก็คือพูด นำก็ทำให้เขาดู ว่าพระแท้ต้องเป็นอย่างนี้ บวชแล้วได้ประโยชน์อย่างนี้นี่ทั้งแนะทั้งนำ เป็นต้นบุญต้นแบบนะลูกนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ มันเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ต้องประคองใจให้ดี ให้นิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆมันจะได้กลวงภายใน โล่งภายใน แล้วก็หลุดจากกายหยาบไปเลยนะ หลุดจากกายหยาบ เหมือนไม่มีร่างกาย ดำดิ่งไปเรื่อยๆเลย ผ่านทุกสิ่ง ที่ผุดผ่ามาในกลาง ผุดผ่านมานะจ๊ะ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ เห็นดวงใสๆก็นิ่งไปในกลางดวงใสๆ คือดูไปเฉยๆนั่นแหละ ดูไปตรงกลาง ของดวงของภาพภายใน นิ่งไปเฉยๆนุ่มๆเดี๋ยวดวงนั้นจะขยาย กว้างออกไปรอบตัวเลย ถ้าเป็นองค์พระก็ในทำนองเดียวกัน สมมติเรายังเห็นองค์พระ ด้านท็อปวิวหรือด้านบนลงไปด้านล่าง ก็ดูไปเฉยๆก่อน พอถูกส่วนในองค์พระท่านก็จะขยาย ใจเราก็จะเคลื่อนเข้าไปในกลางองค์ท่าน จะไปอยู่ตรงฐานที่7ของท่าน ตรงกลาง ฐานที่7ของท่านก็จะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับฐานที่7ของเรา แต่เป็นสภาวะที่ละเอียดกว่า บริสุทธิ์กว่า เนี่ยนิ่งเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง อย่างนุ่มๆเบาๆสบายๆถ้าเห็นตัวเองแล้วก็ดูไปจนกว่า ตัวของเราจะใส บริสุทธิ์ โดยที่ว่าตัวเราเองเนี่ย จะอยู่ในอริยบทสมาธิ เป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็นบรรพชิต หรือว่าเป็นนักบวช ดูช้าๆชัดๆ ต้องช้าๆชัดๆ ให้ชัดเอง ดูไปช้าๆนิ่งๆนะจ๊ะ ดูอย่างสบายๆช้าๆชัดๆเดี๋ยวชัดขึ้นมาเอง ที่ชัดอยู่แล้วก็จะเพิ่มความชัด ขึ้นเองทุกอย่างต้องเองหมดนะลูกนะ จะเองหมด เวลาเราทำเป็นแล้วเนี่ย ช้าๆชัดๆในการวางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆ คือผ่องใส บริสุทธิ์ จนกระทั่งมันใส ใจกินเกลี้ยงใสใส ซึ่งจะมาพร้อมกับความสุข ความสุขที่เราพึงพอใจ ที่เราชอบมากเลยอย่างนั้น ให้นิ่งๆนุ่มๆช้าๆชัดๆยิ่งช้ายิ่งนิ่งก็ยิ่งชัด และเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเร็วไปเอง ถ้าเรานิ่งๆเนี่ยนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเคลื่อนไปเร็วเอง ยิ่งใจหยุดใจนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลย ไม่ยั้งเลยเข้าไปข้างใน แต่ว่าจะชัดเจนแจ่มใส เนี่ยค่อยๆแตะใจไปนะลุงนะ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปกดลูกในตาดูนะจ๊ะ ลืมไปเลยว่าเรามีลูกในตา ทิ้งไปเลย นิ่งนุ่มเบาสบาย ช้าๆชัดๆต้องเบาๆนะลุงนะ ต้องเบาๆต้องสบายๆนิ่งๆใจเย็นๆเหมือนแม่ไก่กกไข่อย่างนั้นแหละ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะลูกนะให้สบายๆยกชั้นให้ได้